ผู้ชนะเลิศ Miss sexy Thailand น้องเซียน
เย
ปิยะภรณ์สวัสดีฮะแสดงความยินดีด้วยมงลงเรียบร้อย
้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณที่
แนะนำ
ค่ะเซียนนะคะ นางสาวปิยพรสังสวรรณค่ะ Miss sexy Thailand
ตอนประกาศชื่อเป็นยังไงคุณ02คุณเป็นความรู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> ร้องไห้เลยใจนี่ก็แบบ นี่แหละที่ของฉันใช่
นะฮะขอบคุณแฟนคลับแม่แม่นางงามแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนเราอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณแม่ก่อนเพราะว่าแม่บอกว่าหนูเต็งจ๋ามาตั้งแต่แรกแล้วคอยเชียร์หนูก็ต้องขอบคุณนะคะ
ได้เลย
แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้เซียนค่ะ จนถึงวันนี้เซียนสำเร็จแล้วและได้เป็น Miss Sexy Thailand ค่ะ
เย้ปีไหนครับปีบอกปีด้วย
2023 แม่ปีแรก
ได้เล ยได้เลยได้เลยนะฮะแล้วก็ ฝากอินสตาแกรมช่องทางการติดตามผลงานเราได้เลยค่ะ
ค่ะช่องทางการติดตามนะคะ ก็จะมี Facebook กับ Instagram นะคะ Facebook PIYAPORN นะคะ SANGSUWAN ค่ะ แล้วก็ส่วน Instagram นะคะ WSIAN.sang ค่ะ
ขอประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงขอบคุณค่ะบ๊ายบา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ย